นี้เราจะมาเรียนคันจิเรื่องเงินเงินทองทองนะ <laughs> คนเงินเงินทองทองเนาะอ่าใครใครชอบไหมเรื่องเงินเงินทองทองนะครับพูดถึงภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้เซนเซแนะนำนะ เอ่อใครตั้งใจเรียนภาษาญี่ปุ่นนะบอกเลยว่าพื้นฐานการเริ่มต้นชีวิตเนี่ยดีมากนะครับแต่คุณก็สมมติได้ทำงานเงินเดือนสูงแล้วนะอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือฟุ่มเฟือยนะครับพยายามไปศึกษาเรื่องของการทำธุรกิจและการลงทุนนะพยายามต่อยอดให้ได้แต่การเริ่มต้น เรียนภาษาญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะครับอืมต่อให้ทำงานประจำเนี่ยก็จะทำให้เรา ได้เงินไปต่อยอดแต่ว่าต้องเก็บเงินแล้วก็บริหารเงินให้เป็นเอาเงินไปต่อยอดให้ได้นะทุกคน อ่ะมา เริ่มต้นนะคำว่าเฮียกุนะครับเฮียกุแปลว่าร้อยนะครับร้อย ร้อยบาทนะฮะเฮียกุบาสึเดสเฮียกุบาสึเดสนะครับ บาท ซึนะครับเฮียกุบาซึนะครับเฮียกุแปลว่าร้อยถัดมาเซ็งนะครับพันสมมติว่าพันเยนเราจะพูดว่าเซ็งเอ็งเดสเซ็งเอ็งเดสนะครับเอ็งเนี่ยก็คือเยนนะครับคือเยน แต่ญี่ปุ่นนะจะอ่านว่าเอ็งนะญี่ปุ่นจะอ่านว่าเอ็งเอ็งเดสนะครับเอ็งไม่ใช่เยนนะครับไทยเนี่ยไปเรียกของเขาแบบแปลงผิดมานะครับแปลงผิดมา ถัดมาคำว่าตะมะนะครับตะมะลูกบอลนะครับตะมะลูกบอล แล้วก็นี่ไม่มีใครไม่ชอบนะเงินนะครับโอคาเนะทำไมต้องใช้คำว่าโอกคือเหมือนให้เกียรติเงินนะเงินมันมีค่าใช่ไหมทุกคนเขาเลยเติมคำว่าโอกนะฮะโอไว้ใช้เติมแบบคำสุภาพนะครับเรามาดูเงินญี่ปุ่นกัน เงินญี่ปุ่นนิฮงโนโอคาเนะนะครับอ่าอันนี้เราเรียนไปแล้วอันนี้อ่านว่าอะไรครับอิจิ เอ็งนะครับหนึ่งเยนนะครับโกเอ็ง นะครับห้าเยน จูเอ็งสิบเยนโกจูเอ็งห้าสิบ เยนเฮียกุ เอ็งนะครับโกเฮียกุเอ็งห้าร้อยเยนเซงเอ็งคือพันโกเซงเอ็งห้าพันนะครับอิจิมังเอ็งหนึ่ง หมื่นอ่าโอเคนะครับหนึ่งหมื่น <coughs> เนาะอ่ะมา ตัวแรกอ่านว่าเฮียคือ ออกเสียงพร้อมกันนะทุกคนอันนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึงเฮียคือเฮียคือเฮียเฮียอ่ะเฮียคือ ได้ไหมได้ไหมเฮียคือเฮียคือนะครับ เฮียคือเพราะมีตัวนี้ <coughs> เฮียคือเฮียคือนะครับมีตัวยะเล็กนะครับเฮียกุถัดมาเซง เซงคือฉันเซงอะไรเงี้ยเซงเซงนะครับถัดมาเอ็ง เองนะครับก็คือค่าเงินญี่ปุ่นนะครับค่าเงินเยนแล้วก็มีตัวอักษรนี้นะทุกคน มีความรู้ติดตัวไว้นะเยนนะครับค่าเงินเยน ถัดมาอ่านว่าอะไรวงกลมลูกวงกลมเรียกว่า ตามะ ตามะนะครับกับอีกอันนึงคือโอคาเนะ โอคาเนะใช้บ่อยมากนะครับเงิน <coughs> ไม่มีอะไรสำคัญเท่าเงินแล้วนะครับเงินโอคาเนะ อ่ะเรามาลองเขียนดูเฮียคือ เฮียคือ อ่าร้อยนะได้ไหมร้อย เฮียคือ เฮียคือ ถัดมาเซง พันนะครับ หนึ่งพันอิ อิเซง นิเซงซังเซงมีเทนเทน ยงเซงโกเซงอย่างเงี้ยนะครับห้าพัน เอ็ง ตัวนี้ก็ใช้บ่อยนะครับเป็นการบอกค่าเงินของญี่ปุ่น มันชอบเป็นอย่างนี้เนาะ มันชอบอัตโนมัติอะคอมพิวเตอร์อะ อ่านะครับเอง ถัดมาตามะ <coughs> คล้ายๆตัวคำว่าโอสมะที่แปลว่าพระราชานะแต่ว่า มีขีดตรงนี้นิดหนึ่ง โอสมะ เนี่ยว่าตามะ อ่าตามะนะครับถัดมาคาเนะ <coughs> สวยเนาะตัวที่แปลว่าเงินนะฮะสวยสวยจนเจชอบ ชอบอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอ่าโอคาเนะนะครับโอคาเนะ <coughs> อ่ามาต่อนะ อ่ะฝึกอ่านเกี่ยวกับคำว่าเงินแล้วกันโคเรวะเฮียกุเองดามาเดสดามะคือ ลูก ตามะก็ได้หรือว่าดามะก็ได้นะครับดามะลูกวงกลมนะ ลูกวงกลมในที่นี้ให้หมายถึงเหรียญนะครับเหรียญ อ่านว่าเฮียกือ เอง เหรียญร้อยเยนนะครับเหรียญร้อยเยนนี่คือเหรียญร้อยเยนโคเรวะเฮียกุเอ็งดามาเดสนะครับเฮียกุเอ็งดามาเดสถัดมา โคเรวะทำไมต้องเป็นดามะเพราะว่ามันเป็นคำนามเชื่อกันเชื่อมกันนะครับมันเลยเติมเทนเทนเข้ามานะครับเติมเทนเทนเข้ามานะถัดมาโคเรวะเซงเองซาสึ เซง เอง ซาสึหมายถึงว่าแผ่นๆหรือธนบัตรนะครับอันนี้ก็จะหมายถึงว่าแบงค์ หนึ่งพัน เยนนะครับแบงค์ หนึ่งพัน เยน คอมปัสเด เอง โอ คากิมัสคากิมัสแปลว่าเขียนเองก็คือวงกลมคอมพัสก็คือเขาเรียกอะไรวงเวียนเนาะวงเวียน วงเวียนเนี่ยเป็นตัวช่วยเขียนวงกลมเนาะคอมพัสคอมพัสนะครับ เองโอคากิมัส บัสนิโนรุโตกิตอนขึ้นรถ บัสนะครับบัสนิโนรุโตกิโอคาเน โอฮาไรมัสโอคาเนโอฮาไรมัสก็คือจ่ายเงินนะครับโอ คาเน <coughs> จ่ายเงินให้คุณแม่โอกาซังนิโอคาเนโอฮาไรมัสนะครับอ่านะจ่ายเงิน ปิเอโรวะ <coughs> ตามะโนอุเอนิ ยืนอยู่บนลูกบอลวงกลมนิโนริมัสอ่าก็คือปิเอโรก็คือตัวตลกนะครับปิ เอโรปิเอโรนะครับอ่าคำศัพท์ คาตาคานะเนาะ โอเคทุกคนอ่าลองพูดพร้อมกันนะอิจิการะสตาโตชิมัสเนะเริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งนะこれはひゃくえん玉ですにばんこれはせんえん札ですนะครับสามบังコンパスで円を書きますนะครับよんばんバスに乗るときお金を払いますごばんピエロは玉の上に乗りますเนาะ <coughs> เก่งมากเลยทุกคนตื่นไหมพอได้ยินเสียงกิ่งเนาะเฮียกุเองอ่าโอเคหนึ่งร้อยเยนเฮียกุเองจำได้ไหม เขียนพร้อมกันนะทุกคนเอาสมุดขึ้นมา อย่าขี้เกียจนะครับอย่าขี้เกียจ <coughs> เรียนไปเถอะยังไงก็ มีประโยชน์นะครับ เซงเองซาสึธนบัตรพันเยนโอคาเนะ เงินโอคาเนะ ปิเอโรวะตามะอาเมื่อกี้นี้เลย คล้ายๆกับโอซามะแต่มี ขีดตรงนี้นะรูปวงกลมเนาะมีขีดตรงนี้ โอเค อ่ะโยมิมาโชเรามาลองอ่านกันนะ อันแรกเลยนะ โอกาซังนิ โอกาซังนี้นิเฮียกุเองโงโมไรมัสโมไรมัสแปลว่าได้รับ นี่คือจากใครนะครับโอคาซังก็คือคุณแม่ฉันได้รับสองร้อยเยนจากคุณแม่นะเราพูดได้ว่า โอกาซังนี้นิเฮียกุเองโงโมไรมัสตะอ่าฉันได้รับสองร้อยเยนมาจากคุณแม่ถัดมา บรรทัดที่สองนะครับเฮียกุเองดามะโอนิโกมดเตะฉันถือ เหรียญร้อยเยนมาสองเหรียญนะนิโก สองอันหรือในที่นี้แปลได้ตามบริบทคือสองเหรียญมดเตะคือถือนะครับเหรียญสองร้อยเยน ซูปาเออิคิมัสถือเหรียญสองร้อยเยนไปที่ซูเปอร์นะครับ ซูเปอร์ในที่นี้ก็คือเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเรานะครับเราเขาเรียกว่าซูปาเออิคิมัสตะ วาตาชิวะโกชูเอ็งโนเคชิโกมุโอไคมาชิตะแปลว่าฉันเนี่ยซื้อเคชิโกมุแปลว่ายางลบนะฮะซื้อไคมัสแปลว่าซื้อนะเคชิโกมุแปลว่ายางลบ มีราคาเท่าไหร่โกจูเองห้าสิบเยนนะครับอันไหนมีราคาเท่าไหร่เราจะเอาราคาไปเติมได้ข้างหลังเลยโกจูเองโนเคชิโกมุเนี่ยก็คือยางลบมีห้าสิบเยนนะครับไคมาสตะคือซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาแล้ว เนาะลงท้ายด้วยตัดนะเดี๋ยวได้เรียนโซเรการะ แล้วต่อจากนี้นะครับเฮียกุเองโนเอ็มเปสึโมไคมาสตะโมก็คือก็ด้วยนะเฮียกุเองก็คือ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย เอ็งปิสึคือดินสอซื้อยางลบก็ซื้อดินสอโมก็ด้วยเนาะไคมาสตะ เซมบุเดะทั้งหมดนะครับ เฮียกุ โกจูเองสึไคมาสตะสึไคมาสตะแปลว่าใช้เงินไปนะฮะใช้เงินไปเท่าไหร่ให้เอาเงินมาไว้ข้างหน้าตามนี้นะครับเฮียกุหนึ่งร้อยห้าสิบเยนอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนเซเขียนให้นะกันทุกคนงงนะหนึ่งร้อยห้าสิบ เยนนะใช้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเยนใช้เงินเก่งนะโอคาเนะวะโกจูเองโน โนโคริมัส โนโคริมัสแปลว่าเหลือ นะครับเหลือ โอเคทุกคนเข้าใจไหม <coughs> อ่าเพราะตอนแรกรับของคุณแม่มาสองร้อย ใช่ไหมครับใช้ไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่ที่ห้าสิบเยนนะอ่า อ่านพร้อมกันนะทุกคน หนึ่ง สอง สามโอกาซังนินิเฮียกุเองโอโมไรมาสตะ เฮียกุเองดามะโอนิโกโมเตะซูปาเออิกิมัส วาตาชิวะโกจูเองโนเคชิโกมุโอไคมาสตะโซเรการะเฮียกุเองโนเอ็งปิสึโมไคมาสตะเซมบุเดเฮียกุโกจูเองสึไกมาสตะโอคาเนะวะโกจูเองโนโคริมาสตะ อ่าได้นะเรียบร้อย ภูมิใจตัวเองไหมเพราะว่าเริ่มอ่าน ภาษาญี่ปุ่นได้เยอะแล้วนะ <laughs> ทุกคนเนาะใครยังอ่านไม่คล่องอ่ะแสดงว่าต้องไปทวน ฮิราคานะไว้เยอะๆนะครับฮิราคานะไว้เยอะๆนะอ่ะ เขาให้รวมคันจิ ตัวหนึ่งกับตัวขาวรวมกันเป็นเฮียกุ เฮียกุ โอกี้บวกขีดก็เป็น อินุเนาะ โนะบวก อันนี้ เป็นพัน อ่า นามะ ก็ใส่เป็นอันนี้เห็นไหม ได้ไหมทุกคนได้ไหม ให้ดูตัวตามนี้นะครับ เหมือนให้เราคล่องคันจิขึ้นเนาะ มันเกิดจากการผสม ผสมขีดกันเนี่ยแหละ อย่างอันเนี้ยตัวใหญ่เติมขีดไปนิดนึงก็กลายเป็น อินุแปลว่าน้องหมาแหละ หรือตัวโนะ บวกกับตัวจูก็กลายเป็นพันก็คือเป็นตัวนี้นะครับ โอเคมาต่อมาต่อ <coughs> ให้เราเขียนฮิราคานะลงไปนะ โอเค อันแรกเคียกุเอง เคียคือ เองเป็นไงถูกต้องไหมทุกคน ถัดมาเซงเอง เซง อ่าใครยังสะกดไม่ได้นะ เซงเอง เซงเองภาษาญี่ปุ่นสะกดไม่ยากนะโอคาเนะ อังกฤษยากกว่าเยอะทุกคน <laughs> เวลา โอคาเนะโนคาโซเอกตะอ่าเขาจะบอกว่าวิธีสอนวิธีกับนับเงินนะคาโซเอกตะนี่แปลว่าคาโซเอะแปลว่านับกตะแปลว่าวิธีการรวมกันเป็นวิธีการนับเงินนะ ก็คือมีการนับเงินเหรียญแล้วก็เงินธนบัตร <coughs> เงินเหรียญเนี่ย ก็จะมีเป็น นับได้สองแบบคือแบบนับแบบโขกับนับแบบอันนะครับเช่นสมมติว่าหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็จะ อ่านว่าอิโคมีซื้อเล็กนะครับอิโค นิโคอ่าเติมแค่โกลงไปซังสามเนาะซังโค ยงก็คือยงโก ห้าก็คือโกโคนะครับห้าอันหกลกโกอันที่แตกต่างก็จะมีหนึ่งกับหกเนี่ยจะมีเสียง กักเนาะมีเสียงกักสั้นนะครับ เจ็ดนานาโกนานาโกแปด ฮาชิโกแปดเหรียญนะครับฮาชิโกเก้าเหรียญคิวโกสิบเหรียญชุโก อ่าเพราะฉะนั้นอันที่แปลกๆก็จะมีหนึ่ง หกแล้วก็สิบแค่นี้เองนะครับส่วนฮิโตสึฟุตสึเนี่ยใช้นับด้วยทั่วสากลจักรวาลในภาษาญี่ปุ่นเลยเพราะว่า มันจะแปลว่าอันก็ได้แปลว่า คือใช้แบบนับขวบนับปีเป็นการลำดับตัวเลขนะครับแล้วก็บอกจำนวนไปด้วย เนาะ <coughs> อ่ะอันแรกนะครับอันนี้อ่านว่าฮิโตสึอันนี้นับเป็นเสียงแบบเฉพาะนะครับของญี่ปุ่นเนาะมันจะอ่านว่าฮิโตสึอันนี้ให้จำไปเลยฮิโตสึฟุตสึ มิสึ อันนี้ออกสอบบ่อยนะทุกคนอันนี้ออกสอบ ใครเรียนอยู่เซนเซบอกเลยอันนี้ออกสอบบ่อยมากมิสึ ยศสึ อิสึสึนะครับห้านะครับอิสึสึหกคือมุตสึเจ็ดนานาสึแปดยัตสึยัตสึนะครับอันนี้ออกเสียงแบบญี่ปุ่นนะครับเก้า โกโกโนสึโกโกโนสึถ้าเป็นเสียงจีนก็อิจินิซังนะ การนับเลขนะครับอิจินิซังอ่าเก้าโกโกโนสึสิบคือโท โทนะครับสิบ ทีนี้นับ เขาเรียกว่า นับธนบัตรเนาะอะไรที่เป็นแผ่นๆเนี่ยญี่ปุ่นจะใช้คำว่าใหม่ ใหม่นะครับแล้วเราก็ออกเสียงเป็นเสียงจีนนะครับก็คือ อิจิใหม่อันนี้อ่านว่าอิจิใหม่ นิใหม่ซังใหม่ นักเรียนออกเสียงพร้อมเซนเซไปเลยนะยงใหม่โกใหม่โลกุใหม่นานาใหม่ฮาจิใหม่คิวใหม่จูใหม่อีกรอบหนึ่งนะโมไก อิจิใหม่นิใหม่ซังใหม่ยงใหม่โกใหม่โลกุใหม่นานาใหม่ฮาจิใหม่คิวใหม่จูใหม่โอเค ได้แล้วนะเรียบร้อยเดี๋ยวเราเติมเจอคันจิถัดไปนะบทที่สิบเอ็ดแล้วทุกคนเยี่ยมมากคันจิแปดสิบตัวใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับแล้วเจอกันที่บทถัดไปนะทุกคนฝากกดติดตามกด subscribe ด้วย